ตึกนิติในมหาลัยแห่งหนึ่ง เรื่องเล่าสยองขวัญ เรื่องในรั้วมหาวิทยาลัยนี่ถือเป็นอีกหนึ่งคลังเรื่องเล่าสุดคลาสสิกเลยนะ โดยเฉพาะคณะที่ต้องใช้เวลาอ่านหนังสือ หรือทำงานกันดึกๆดื่นๆ และถ้าจะให้พูดถึงคณะที่ขึ้นชื่อเรื่องความขลังและความเฮี้ยนและล่ะก็ ตึกคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยที่ผมเคยเรียนอยู่ ต้องติดอันดับต้นๆอย่างไม่ต้องสงสัย เอาล่ะครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องผีสุดหลอนในคืนนี้กันเนี่ย ผมมีอะไรอยากจะขอสักอย่าง ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ถือซะว่าเป็นค่าตั๋วในการเดินทางสู่ความสยองขวัญครั้งนี้ ตัวผมเองก็เป็นเด็กนิติครับ ชีวิตส่วนใหญ่ก็คลุกอยู่กับตำรากฎหมายหนาๆ และแน่นอนว่าผมเป็นคนที่มีตรรกะและเชื่อในเหตุผล เรื่องผีสางเทวดาสำหรับผม มันก็เป็นแค่เรื่องเล่าสนุกๆที่รุ่นพี่เอาไว้ขู่รุ่นน้องให้กลัวเล่นเท่านั้น ตึกคณะนิติของผมเป็นตึกเก่าแก่ที่ดูน่าเกรงขามมาก ทางเดินยาวๆ พื้นหินอ่อนที่เย็นเฉียบ และห้องสมุดที่สูงใหญ่และเงียบสงัด มันมีตำนานประจำคณะที่เล่าต่อกันมารุ่นสู่รุ่น เรื่องของพี่เทม ว่ากันว่าพี่เทมเป็นนักศึกษาที่เก่งและฉลาดมาก เป็นความหวังของครอบครัวและหมู่คณะ แต่เขาเป็นคนจริงจังและกดดันตัวเองสูงมาก จนกระทั่งถึงช่วงสอบครั้งสุดท้ายก่อนเรียนจบ ด้วยความเครียดสะสมทำให้เขาทำข้อสอบออกมาได้ไม่ดีเท่าที่คาดหวังไว้ ด้วยความผิดหวังและรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวอย่างรุนแรง พี่เทมตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง ด้วยการผูกคอตายในห้องพิจารณาคดีจำลองบนชั้นสุดของตึกคณะ หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็มีเรื่องเล่าว่าวิญญาณของพี่เทมยังคงไม่ได้ไปไหน ยังคงวนเวียนอยู่ในตึกแห่งนี้ ยังคงอ่านหนังสือและว่าความเพื่อที่จะเอาชนะคดีสุดท้ายของเขาให้ได้ แน่นอนครับ ผมฟังแล้วก็ได้แต่ขลัง ไม่เคยเชื่อเลยสักนิด จนกระทั่งคืนนั้น คืนนั้นเป็นช่วงใกล้สอบ final ผมกับเพื่อนๆ เลยนัดกันติวหนังสืออยู่ที่ห้องสมุดของคณะจนดึกดื่น พอเวลาล่วงเลยไป เพื่อนๆ ก็ทยอยกลับกันไปทีละคนสองคน จนเหลือผมอยู่คนเดียว ผมตั้งใจว่าจะอ่านทบทวนอีกสักบทแล้วค่อยกลับ บรรยากาศในห้องสมุดที่กว้างใหญ่ตอนตี 2มันเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ผมเริ่มรู้สึกเย็นวาบขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุ แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนพลิกหน้ากระดาษ ดังมาจากโซนหนังสือกฎหมายอาญาที่ไม่มีคนอยู่ ผมพยายามบอกตัวเองว่าคงเป็นลมพัด แต่แล้วหนังสือเล่มหนาบนชั้นสูงสุดก็ร่วงหล่นลงมากระแทกพื้นเสียงดัง ตุบ จนผมสะดุ้งสุดตัว ผมเดินไปดูก็ไม่เจอใคร ตอนนั้นผมเริ่มกลัวแล้วครับ เลยรีบเก็บของและเดินออกจากห้องสมุดทันที ทางเดินของตึกตอนกลางคืน มันดูยาวและมืดกว่าปกติ ผมกำลังจะเดินลงบันได แต่ได้ยินเสียงฝีเท้า เดินตามหลังผมมา ผมหยุดเดิน เสียงนั้นก็หยุด ผมเร่งฝีเท้า เสียงนั้นก็เร่งตาม ผมกลัวจนไม่กล้าหันกลับไปมอง เลยตัดสินใจวิ่งไปที่ลิฟต์แทน กดลิฟต์จากชั้น 4 ลงไปชั้น G พอเข้าไปในลิฟต์ ประตูก็ปิดลง แต่แทนที่ลิฟต์จะลง ไฟที่ปุ่มชั้น 5 ซึ่งเป็นชั้นของห้องพิจารณาคดีจำลอง ก็สว่างวาบขึ้นมาเอง แล้วลิฟต์ก็ค่อยๆ เคลื่อนตัวขึ้นไปช้าๆ ผมแทบจะสิ้นสติ กดปุ่มเปิดประตูรัวๆ แต่ก็ไม่เป็นผล ลิฟต์ขึ้นมาจนถึงชั้น 5 แล้วประตูก็ค่อยๆ เลื่อนเปิดออก เผยให้เห็นโถงทางเดินที่มืดสนิท ผมยืนตัวแข็งทื่ออยู่ในลิฟต์ แต่แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็น ประตูไม้บานใหญ่ของห้องพิจารณาคดีจำลองที่ปกติจะล็อกไว้เสมอ บัดนี้มันแง้มออกมาเล็กน้อย และมีแสงไฟสลัวหลอดออกมา พร้อมกับเสียง เสียงคนกำลังพึมพำเหมือนกำลังซ้อมว่ายความอยู่คนเดียว ด้วยพยานหลักฐานที่กระผมได้นำสืบมาทั้งหมด จึงเชื่อได้ว่าจำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์ ขอศาลได้โปรดพิจารณา ด้วยความอยากรู้ที่เอาชนะความกลัว ผมค่อยๆก้าวออกจากลิฟต์แล้วเดินไปแอบดูที่ช่องประตู ภาพที่เห็นข้างในทำให้เลือดในกายผมเย็นเฉียบ ในห้องพิจารณาคดีจำลองที่มืดมิด มีเพียงแสงไฟดวงเดียวที่ส่องลงมายังแท่นของจำเลย และตรงนั้นมีร่างโปร่งแสงของชายหนุ่มในชุดนักศึกษาคนหนึ่งยืนก้มหน้าอยู่ ร่างของเขาสั่นเทา และที่ลำคอมีเงาจางๆของบ่วงเชือกคล้องอยู่ แล้วร่างนั้นก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา ใบหน้าของเขาซีดเผือด ดวงตาทั้งสองข้างกลวงโบ และเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขามองตรงมาที่ผม แล้วกระซิบด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ผมแพ้แล้วใช่ไหมครับ ผมไม่รอฟังคำตอบ ผมหันหลังแล้ววิ่งไม่คิดชีวิต วิ่งลงบันไดทั้ง 5 ชั้นโดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย หลังจากคืนนั้น ผมก็ไม่เคยอยู่อ่านหนังสือที่ตึกคณะคนเดียวจนดึกอีกเลย และผมก็เชื่อสนิทใจแล้วว่า ต่อให้กฎหมายจะอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลมากแค่ไหน แต่บางครั้งมันก็มีวิญญาณที่ยังคงรอคอยการตัดสิน ในคดีที่ไม่มีวันสิ้นสุดของตัวเองอยู่ณที่แห่งนั้นจริง ๆ ส่วนใครเคยเจอผีที่ไหน ก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆกันมาได้ในช่องคอมเมนต์นะ พวกเรารออ่านอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกันได้ และตอนนี้เราก็มีเรื่องเล่าผียาวๆใน YouTube พิมพ์ค้นหาว่าเรื่องเล่าสยองขวัญ x25 ก็จะเจอเลย รบกวนฝากติดตามอีกช่องทางกันด้วย